สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้ก็ มาซ่อมพัดลมคอหักกันนะครับคอหักที่นี้คือ โยกขึ้นนะครับแล้วก็มันลงนะครับแบบนี้นะครับล็อกไม่อยู่นะครับล็อกไม่อยู่นะครับไม่สามารถที่จะปรับเงยได้นะครับนี่ครับปรับเงยแล้วมันลง ลงมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ มันลงมาแบบนี้นะครับวันนี้เราจะมาซ่อมกันง่ายๆนะครับ แค่มีไขควง ปากแฉกนะครับ ข้างหลังตรงนี้จะมีน็อต2ตัวทำการถอดออกมาได้เลย หมุนไปทางซ้าย มี2ตัวดึงไขออกมาได้เลยนะครับคุณผู้ชม ได้แล้ว ไขออกมาได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมนี่ครับทำการดึงออกมาแรงๆนะครับตรงนี้นะครับตรงช่วงคอนะครับดึงออกมาแรงๆเลยนะครับคุณผู้ชมออกแรงนิดนึงนะครับออกแรงนิดนึงนะครับมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับออกมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็จะเห็นน็อตนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับมองเห็นไหมครับเป็นน็อตแฉกนะครับเป็นน็อตแฉกอยู่นะครับใช้ไขควงนะครับไขควงที่เราถอดน็อตตะกี้นะครับ2ตัวนะครับทำการขันตรงนี้ให้แน่นนะครับคุณผู้ชมขันให้แน่นเลยนะครับมันก็จะสามารถที่จะล็อกได้นะครับคุณผู้ชมหมุนไปทางขวาให้แน่นนะครับ ถ้ามันหมุนแล้วนะครับมันไม่แน่นนะครับคุณผู้ชม อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับมันจะมีประแจอยู่นะครับเป็นประแจเบอร์10เราใช้ประแจเบอร์10นะครับล็อกตรงนี้นะครับล็อกตรงนี้แล้วทำการ ใช้ไขควงหมุนนะครับเดี๋ยว เอาประแจมานะครับเดี๋ยวจะทำการล็อกนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเอาประแจมานะครับเดี๋ยวจะทำการล็อกเอาไว้นะครับทำคนเดียวอาจจะลำบากนะครับไม่มีคนช่วยจับนะครับแต่ก็ทำได้นะครับคุณผู้ชมนะครับใช้ประแจเบอร์10ล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ นี่ครับผมใช้ประแจเบอร์10ล็อกไว้แล้วนะครับคุณผู้ชม ล็อกไว้นะครับถ้ามี2คนช่วยจับก็จะดีนะครับแต่คนเดียวก็ทำได้นะครับจับเอาแนบเอาไว้แบบนี้ก็ นะครับคุณผู้ชมเอามือกดไว้นะครับหลังจากนั้นก็ใช้ไขควงแฉกนะครับขันนะครับ ถ้าตัวใหญ่มันจะหนักหน่อยนิดนึงนะครับคุณผู้ชม อันนี้มันเป็นพัดลม18นิ้วนะครับคุณผู้ชมมันจะมีน้ำหนักนะครับมันจะมีน้ำหนักอยู่ ขันให้แน่นเลยนะครับหมุนให้แน่นเลย แน่นแล้วนะครับคุณผู้ชมแน่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ได้แล้วนะครับ คุณผู้ชม ขันแน่นแล้วนะครับ แน่นแล้ว ก็ทำการใส่กลับที่เดิมนะครับทำการใส่กลับที่เดิมได้เลยนะครับ ใส่กลับที่เดิมแล้วนะครับ ก็ทำการยึดน็อตสองตัวนะครับ ยึดน็อตสองตัว ง่ายๆนะครับ คุณพ่อบ้านทำได้อยู่แล้วนะครับ ของแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปส่งร้านนะครับ ไม่ต้องไปส่งร้าน แน่นแล้วนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปรับขึ้นนะครับ นี่ครับ มันไม่ลงมาแล้วนะครับ มันไม่ลงมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมมันเอาอยู่นะครับ นี่ครับ มันเอาอยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมปกตินะครับ เอาขึ้นนะครับ มันก็จะยวบลงนะครับ อันนี้ไม่ยวบนะครับ ไม่ยวบแล้วนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ คุณผู้ชม ไม่ยวบนะครับ ไม่ยวบแล้วนะครับ ถ้าปกตินะครับ มันจะยวบลงเลยนะครับ คุณผู้ชม ง่ายๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ